สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Kia Carnival นะฮะ CEO ปีศูนย์ห้านะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับจากเจ้าของโดยตรงนะฮะ หน้าตาเดิมนะครับหน้าท้ายเดิมนะกระจกแท้ทุกบานนะครับ ตัวถังบางเดิมนะฮะ สีสวยนะครับสีเก็บมาใหม่เรียบร้อยนะเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยนะฮะสวยทั้งคันนะครับ แต่ช้าๆชัดๆนะฮะ นะครับ กระจกแท้ทุกบานนะฮะซอกตะเข็บเดิมนะฮะ สีสันก็สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทั้งคันนะฮะ นี่นะครับ ย้ำนะครับว่ารถพร้อมใช้งานนะฮะ นะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถสวยได้สภาพนะครับ สภาพหายากฮะการันตีนะครับผม สวยทุกส่วนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันฮะ โอเคครับมาชมด้านในกันนะฮะ แผงประตูสวยทุกบานนะครับแผงคอนโซลไม่มีแตกหักนะฮะ นี่นะครับ ช้าๆชัดๆนะฮะ เบาะก็สวยๆอย่างนี้นะฮะ นะครับ อ่านี่ครับ เสากลางรถนะฮะ รถได้สภาพหายากนะครับผมการันตีเลยนะฮะ เบาะสวยครับสวยทุกตัวนะฮะ ฝ้าเพดานนะนี่ฝ้าเพดานสะอาดมากนะฮะ รถมีแอร์ทั้งหมดสามตอนนะฮะ นะครับ หายากครับสภาพแบบนี้นะฮะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะครับ นะครับด้านหลังนะฮะ ซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะ เดิมบางครับเดิมบางนะฮะ รถอายุอานามขนาดนี้นะครับ ครับเดิมๆนะ เม็ดโอเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแต่สีเคลียร์ให้เรียบเรียบร้อยนะสีสีสวยนะ เก็บงานมาเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับเบาะหลังนะฮะสวยนะฮะ ไม่มีแตกหักนะครับพวกเก๊ะพวกอะไรอย่างงี้นะ กระจกไฟฟ้าด้านข้างนะฮะบานหลังสุดแถวสามก็ยังใช้ได้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ เบาะตอนสองนะครับ นี่ฮะ ซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะครับ เดิมๆฮะเดิมๆแผงประตูก็สวยรถมันสภาพค่อนข้างจะใหม่นะฮะ นี่ครับเลขไมล์เนี่ยฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยห้านะครับ นะฮะ ใหม่ยันพรมครับยันฝ้าเพดานนะ พรมก็ใหม่นะครับ พรมด้านล่างนะเนี่ยฮะสภาพพรมยังใหม่อยู่นะฮะ แล้วก็ได้พรมตัวนี้ตรงตรงรุ่นนะฮะ นี่ครับเอาไปใช้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะฮะ อันนี้ผมติดแก๊สเรียบร้อยนะฮะ ติดแก๊สก็ตกโลละสองบาทนะฮะ น้ำมันก็ใช้ได้นะเบนซินเดิมๆก็ยังใช้ได้ปกตินะฮะ แต่ว่าก็ติดติดแก๊สมาแล้ว ประหยัดแน่นอนครับผมนี่นะฮะ จุใจครับไปได้ทั้งบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะอันนี้เบาะฝั่งคนขับก็ปรับไฟฟ้านะฮะใช้งานได้นะฮะ ตัดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะฮะ นะครับแอร์เย็นนะฮะ นี่ครับ เลขไมล์ก็แสนหกนะฮะ ไม่มีไฟโชว์นะครับ แล้วก็อันนี้มีสัญญาณเตือนของแก๊สนะแก๊สแต่ผมต้องไปเติมแก๊สหน่อย แล้วพาดูด้านในครับ นี่นะฮะ แอร์เย็นทุกตอนนะครับนั่งสบายนะคันนี้ผมบอกได้เลย นี่ครับ ฝ้าเพดานก็สะอาดนะ ครับเบาะแถวหลังนะฮะ แถวหลังกว้างนะ นั่งสบายเลยคันนี้ผมบอกได้เลย เบาะแถวสองก็โอเคอ่ะ อันนี้มันสามารถปรับเป็นเป็นโต๊ะทานข้าวได้นะฮะ นี่ครับ แล้วมันเดินเดินสามารถเดินจาก แถวหน้านะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมทางเดินเนี่ยเดินไปข้างหลังได้สบายจนถึงแถวสามนะฮะ นี่ครับ แอร์เย็นนะแอร์เย็น แอร์เย็นทุกตอนนะครับ นะครับ นะแอร์เย็นถึงข้างหลังเลยนะฮะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะฮะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับมาลองขับทดลองขับได้นะแล้วก็ ผมยินดีขับส่ง ทุกจังหวัดทั่วไทยนะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาก็ พูดคุยต่อรองกันได้นะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ